นำกันอยู่
<laughs> ตำบักหุ่งปิ้งไก่ ผัวตำ ผัวถามว่าผัวเก่ากับผัวใหม่ตำ ไผตำแซ่บ <laughs> แซ่บเบิดสอง คิดอยากหยังวะ คิดอยากป่นกะปู <laughs> ป่นบ่เป็น <laughs> สิโทรไปถามผัวเก่าอยู่ ลาวป่นแนวใด <laughs> ลาวป่นกะปูแซ่บ
จะป่นแนวใด บอกบ่อยากกิน
ไอ้แพ้ไผตำแซ่บครับ
แพ้ตำก็แซ่บ
มันสิโทษเจ้าเอ้ย ว่าสิติ
รสชาติเดียวอีแพ้ตำเลย
แซ่บ
บ่แซ่บเนี่ย สูตรเครื่องห่อ
คืออันนี้ใส่หลายก็บ่แซ่บแล้ว ใส่พอดี
ใส่หลาย
บ่ใส่หลายหวานบ่เกิน
สูตรอันนี้มันแห้งนะ
ปิ้งไก่ก็แพงแพงพี่น้อง
สะออนอันนี้นะ ตอนปลาแดกนี่พี่น้อง
มีบ่วงอยู่บ่
100 ได้สองไม้ นี่เลย
เอ้า
ได้สองขา
ปิ้งไก่ก็ราคานี้มาแต่ใดตัว
ผัดซ้ำลาบซีนได้ยังไง ปิ้งไก่
เดี๋ยวปิ้งเดียวกันลูกบ่อิ่ม นำสองครับ คนละปีก คนละขา
เออ
มื้อเช้านี้เขายังบ่อิ่มเนาะ บ่มีน้ำ บ่มีมะเขือเทศ
เรามาเข้าเด้อ เข้าเบิด
จาง นี่ว่ะ กูพอดี
บางหน้าเขาเจ้าหอม
แต่ของคนยังไข่อยู่เนาะ เคยกินบ่
เขาจะปลูกสปอก
หยัง
นะ ปลูกสปอก
กัด ของเขายังไข่บ้านเฮากินไปแล้ว
อร่อย
มันหื้นบ้านเฮา กรุงเทพฯบ่หื้น
มันใส่แมวมาเลย
บ่
เวอร์
มันคือกัน ซุมื้อนี้มันคือกัน
มันไข่บ้านเฮามันหอม มันไข่แล้วก็ฝากมา บักพริกดิบแล้วก็ฝากมา
บ่
เบิดบ่พริกดิบค่ะ
ครบเบิดยังว่า มะพร้าว มะเขือคืนพร้อม
เอามาใส่
แนวใส่ลาบเทา
แซ่บอยู่
แนวใส่ลาบเทาแหละ มันยังไข่ก็ได้ แซ่บหลาย นี่นมเขาเบิดกล่อง
อิ่มครับ เป็นไง